ปัญหาครอบครัวมันจะมาหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ไม่ได้นะ ใดๆแล้วเรื่องเงินเนี่ยนุกเนี่ยแบบว่า ซ่อนเก่งคือแบบ เมื่อเงินถึงมือปายอะกลัวจะไม่ได้ผมชอบตรงที่ทุกคน ที่ พี เอฟ ซี เอาเงินไปให้พันหนึ่งแล้วแบบว่าให้ปายก่อนน่ะ แล้วให้พี่เขาบอกให้แบ่งกันนะนุกบอกพี่พี่ให้ผมไม่งั้นมันจะไม่แบ่งผม <laughs> คือเห็นชะตากรรมถึงขั้นแบบหน้าหงอยเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาอ่ะ ถ้าจะเอาอ่ะต้องเอาต่อหน้าเวทีเลยนะ ถ้าหลังเวทีคนโก้หมดสิทธิ์นะจ๊ะเออ คือแบบเอ็นดูนางอ่ะทุกคน เออกูซ่อนได้กูซ่อนอ่ะกูแอบได้กูแอบอ่ะอะไรอย่างงี้คือแบบว่าคนโก้ คือมันเห็นเนี่ย <laughs> ไม่ได้คิดอะไรนะไม่ได้คิดอะไรจริงๆไม่ได้คิดนิด
ก็ใช่
ความ
เดียว อืมบุ๋มไม่ได้คิดนิดเดียวทุกคนขอโทษด้วยที่ไม่ได้คิดนิดเดียว ทุกคนดูความน่ารักของคนโก้กับปายเหอะ ร้องเพลงเอาเงินเนี่ยคือแบบว่าแกง พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี เขาก็ให้เล่นตามน้ำอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
น้ำตาซึมไปจนนิรันดร์และชีวิตคงบ่สำคัญทำไมที่ยื้อเจ้าไว้ เพราะความเยือกเย็นกลืนใจคุณโมบ่หูกำลังหวาดกลัว
แบ่งกันนะ
แบ่งกันมาให้ผมนี่
แบ่งกันก่อนนะ
มันจะมาให้ผม
แบ่งกันนะ แบ่งกันนะ
เพื่อน เพื่อน สูญหายไปหนึ่ง
หนึ่งร้อย
หนึ่งตัวสูญหายไปหนึ่งตัว ถอนมา รออยู่คอมึงนี่ไง เอามา
ความเยือกยัง
เยือกยัง และต้องใช้ชีวิตลำพังปืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าอยากต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาไปจนนิรันดร์และชีวิตคงบ่สำคัญทำไมที่ยื้อเจ้าไว้
สุดท้ายก็ยื
ก็ยื้อบ่ได้
ได้
ขอบคุณครับ โอ้ย บักเต้ย ไล่มันเข้าไป ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักพอหรือไงวะ
หมายถึงไอ้เต้ยเหรอ
หมายถึงเราด้วยแหละ
สรุปก็คือเพลงนี้กลายเป็นเพลงหาติ๊บไปเลย
ใช่แล้วครับ
เอามันจะไปเก็บยากอะไรนี่ไง แบงค์ห้าร้อยห้าร้อยเต็มเลย
เงินไผ่นั่น
มาหูคือกัน
เงินบักนอตต้นนั่น
เอา
อย่าไปเหตุจังสั้นแม่เพื่อน
เอาไปขึ้นเอาไปขึ้น
เอา ไม่ได้แตะเลยอะไรเลยนะ
ไม่เคยหยิบไปเลย
อืม เฮ้ย
สองพันหยัง
แบงค์หาร้อยเอามาให้ ว่างหัน รักของบักน็อตหาร้อยเป็นบ่
ที่มองดูคร่าวๆเมื่อกี้หายไปสองพันนะ
อ้าว สวยแล้วไป
เอาไปห้าร้อยเอง
อีกพันห้าครับ
อะไร ไม่ถึงพันเลย
ที่เมื่อกี้ที่คุณเอาใช่ไหมห้าร้อยคุณเอาใช่ไหม
ไม่มีแบงค์ห้าร้อยในนี้ครับ
คุณเอาใช่ไหม คุณเอาใช่ไหมห้าร้อยแล้วคุณทอนให้ผมหรือยังห้าร้อย
ไม่มีครับ ฮะ
แบงค์พันมาคุณทอนให้ผมหรือยัง อ้าวอาจจะถือว่าคุณทอนให้ผมพอดีนะ หายกัน มึงพูดใส่ไมค์ดีกว่าเออ
เอาไปก็ไม่เหมือนเดิม
ทำไม
มึงเอาห้าร้อยไปมึงก็ไม่แบ่งให้กูสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
แล้วเขาเซเว่น เขาเซเว่นเขาไปใช้เขาไปใช้ในเซเว่น
ฮะ
ไปใช้เซเว่น อ่ะที่ตอนห้าร้อยถือมาหายกัน นะเอาหายกันแล้วไม่ได้ติดอะไรกัน ไอ้เครียดเลยนะน้อง
เอา ถ้างั้น อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ้าว
เฮ้ย
เอาเงินไปคืนบอกน็อตห้าร้อยมึงน่ะ น็อตน็อตน็อต
เฮ้ย
เอาเอาเอาเงินคืนบอกน็อตเด้อห้าร้อยนี่เอาของตัวไปเนี่ย
อ่าคือมันเอาไปละห้าร้อย
เขาหายกันแล้วที่ขึ้นปั๊บเพื่อนหายแบ่งพันนั่นปะแบ่งกันห้าร้อยปั๊บอ่ะนี่ดิห้าร้อย
อ่ะ โอ้ย อีหยังติดสังข้อวะ
ไอ้จี อย่าอย่าไก่ข้อกู
อุ้ย โอ้ยยังติดสังข้อวะ โอ้
เอาเอาเศร้า อย่าได้คืบเสียวศอกนะ อย่าได้คืบเสียวศอกนะ อ่ะได้มาเยอะขนาดนี้เราก็ต้องทำบุญ
นับเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำบุญ อนุโมทนาบุญ
เอาไปทำบุญ
ก็บบอกตั้งแต่เทื่อแรกไหม
เอา เฮ็ดบุญแล้วก็ให้ลูกหลานได้กลับขึ้นมาหลายบาทก็นี่เด้อ เอฟซีผู้ให้มานั่นล่ะก็ให้มาได้หลายๆเก็บติบก่อน ไป กลับบ้านเด้อ พ่อกัน กูเก็บก่อนล่ะ เอา
เอ้าสูไปเฮ็ดบุญเตี่ยมาแม่ เออเออเออปลัด มานี่
ครับ
หนึ่งพันสองพัน
ครับ
สองพันห้า สองพันเจ็ด สองพันแปด สามพัน
ก็
อุ้ย
เอาสี่วะไป มันมีสองกองเขาแบ่งเขาคนคนละเครื่องบ่ล่ะคนละห้าร้อย เอาเบอร์ที่ที่บอก ไม่ต้องงงไม่ต้องงงไม่ต้องงงผมไม่ได้โกงอยู่แล้วผมไม่ใช่คนโกงอยู่แล้ว เบิ้ง เบิ้ง อันนี้แบงค์พันปั๊บ คือตอนนี้มันมีอยู่สองอันเราแค่อ่ะผมห้าร้อยคูณห้าร้อยเป็นหนึ่งพันใช่ไหม ทำบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
คอย มึงได้บุญกันหลายๆคนละห้าร้อยปั๊บเฮาคนละเคืองทำบุญเพราะที่ทำบุญไปยังสี่แหละจนหอดมันครบเข้าไปสั่ง สาธุน้ำเด้อเพื่อน